สวัสดีครับ ยักษ์จาก channel ยักษา Library นะครับ พูดถึง Diablo แล้วเป็นเกมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะครับ Diablo ภาคแรกวางขายตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม ปี 1996 นับมาจนถึงทุกวันนี้ก็ 26 ปีกว่าๆแล้วครับ ซึ่งเรื่องราวใน Diablo เนี่ยถือว่าเป็นจักรวาลที่กว้างมากนะครับ ตอนนี้ Diablo ภาค 4 เพิ่งวางขายเมื่อไม่กี่วันก่อน วันนี้ยักษ์จะมาสรุปเรื่องราวในจักรวาล Diablo ให้ฟังนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะทำการสรุปเรื่องราวตั้งแต่กำเนิดจักรวาล ไปจนถึงก่อนจะเริ่มเรื่องราวใน Diablo ภาค 1 นะครับ ขอบอกก่อนเลยว่ามีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและยาวนานมากนะครับ โอเคครับท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง แรกเริ่มเดิมทีแล้วจักรวาลนั้นไม่มีสิ่งใดเลยนะครับ ตัวตนทั้งหมดของทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่วความมืดหรือแสงสว่าง รวมอยู่ในตัวตนเดียวที่เรียกว่าอนู ฉะนั้นอนูจึงอาจจะเปรียบเป็นผู้ที่มีพลังสูงที่สุด หรืออาจจะบอกว่าเป็นพระเจ้าในจักรวาลนี้ก็ได้ แต่เมื่อกาลเวลามันผันผ่านไป อนูมีความคิดที่อยากจะทำให้ตัวของเขาเองนั้น สมบูรณ์แบบมากขึ้น บริสุทธิ์มากขึ้น อนูจึงมีความคิดที่จะแยกเอาความมืดความชั่วต่างๆ ออกมาจากตัวของเขาเอง ซึ่งสิ่งที่เขาแยกออกมานั้น มันได้กลายเป็นทาทาเมตมังกรเจ็ดหัว แล้วในตอนนั้นเอง สงครามแรกระหว่างความสว่างและความมืดก็เริ่มขึ้น อนูกับทาทาเมตนั้นรบรากัน ไม่อาจทราบได้ว่าอนูกับทาทาเมตรบรากันนานแค่ไหน อาจจะนานนับอสงไขยเลยก็ว่าได้ แต่ในท้ายที่สุดแล้วด้วยพลังของความมืดและแสงสว่างที่มันเท่าเทียมกัน ทำให้ในท้ายที่สุด อนูกับทาทาเมตนั้นตายตกตามกันไป สิ่งที่เป็นกระดูกสันหลังของอนูนั้น ได้กลายไปเป็น High Heaven แดนสวรรค์ และก็ก่อให้เกิดเหล่าทูตสวรรค์ Archangel ขึ้น โดยในเหล่าทูตสวรรค์ทั้งหมดนี้ มีสิ่งที่เรียกว่า Angelus Council หรือว่าสภาของเทวทูต ประกอบไปด้วยเทวทูตผู้ทรงพลังทั้ง 5 ตน ตนที่ 1 คือ Imperius Archangel of Valor ทูตสวรรค์แห่งความกล้าหาญและทรนง ตนที่ 2 นั้นคือ Tyrell Archangel of Justice ทูตสวรรค์แห่งความยุติธรรม ตนที่ 3 คือ Aurel Archangel of Hope ทูตสวรรค์แห่งความหวัง ตนที่ 4 ก็คือ Itherael Archangel of Fate ทูตสวรรค์แห่งโชคชะตา และตนสุดท้ายคือ Malthael Archangel of Death ทูตสวรรค์แห่งความตาย รวมกันทั้ง 5 ตนแล้วกลายเป็น Angelus Council นอกจากนี้ในส่วนของซากศพของทาทาเมตนั้น ได้ก่อเกิดให้เป็น Burning Hell แดนนรกขึ้น และมันก็ได้ก่อเกิดให้มีพวกเหล่าปีศาจเกิดขึ้น โดยหัวทั้ง 7 ของทาทาเมตนั้น ได้กลายเป็นปีศาจผู้ทรงพลังทั้ง 7 ตน โดย 3 ตนนั้นเป็น 3 พี่น้องที่ทรงพลังมากที่สุด เรียกขานกันว่า Prime Evil Prime Evil พี่คนโตคือเมมฟิสโต The Lord of the Hatred หรือว่าเจ้าแห่งความเกลียดชัง ตนที่ 2 คือเบล Lord of Destruction เจ้าแห่งการทำลายล้าง และตนที่ 3 น้องคนสุดท้อง คือปีศาจที่น่าหวาดกลัวพรั่นพรึงที่สุด นั่นก็คือ Diablo The Lord of Terror เจ้าแห่งความหวาดกลัวและความน่าสะพรึง ขณะที่อีก 4 ตนนั้นมีพลังอำนาจที่อ่อนด้อยกว่า เรียกขานกันว่า Lesser Evil สองตนแรกเป็นพี่น้องฝาแฝดก็คือดูเรียลและอันดาเรล ดูเรียลนั้นเป็น Lord of Pain เจ้าแห่งความเจ็บปวด ขณะที่อันดาเรลเองเป็น Maiden of Anguish เจ้าแห่งความทุกข์ทรมาน และอันดาเรลนั้นเป็น Evil ตนเดียวที่เป็นสตรี ซึ่งดูเรียลนั้นจะสนใจเป็นเจ้าแห่งความเจ็บปวดทางกาย ขณะที่อันดาเรลเองคือเจ้าแห่งความทุกข์ทรมานทางจิตใจ นอกจากนั้นอีกสองตนนั่นก็คือเบเรลเจ้าแห่งความโป้ปดมดเท็จ Lord of Lies และอาร์สโมดาน The Lord of Sin เจ้าแห่งความชั่วร้ายทั้งมวล ประกอบกันเป็นจอมปีศาจทั้ง 7 ตน จอมปีศาจทั้ง 7 ตน และกองทัพปีศาจของเขา Burning Hell พวกเขานั้นรบราฆ่าฟันกับเหล่าเทวดาจาก High Heaven ซึ่งนอกจากนี้มันยังเกิดพื้นที่ตรงกลางขึ้นที่เรียกว่าแพนดิโมเนียม แพนดิโมเนียมนั้นเป็นสถานที่ที่อยู่ตรงกลาง และเป็นที่ตั้งอยู่ของ World Stone อันก่อกำเนิดมาจากดวงตาของอนู World Stone นั้นมีพลังในการสร้างโลกขึ้นตามใจปรารถนาของผู้ครอบครองมัน สงครามอันเป็นนิรันดร์ระหว่างเทวดาและปีศาจจึงได้เริ่มขึ้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ถูกเรียกขานกันว่า The Great Conflict ความขัดแย้งอันยิ่งใหญ่ บางครั้งมันถูกเรียกขานว่า Eternal Conflict ความขัดแย้งอันเป็นนิรันดร์ เหล่าเทวดาและปีศาจต่อสู้กัน ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่จะสามารถจัดการอีกฝ่ายได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด มันจึงมีการรวบรวมกำลังกันกลับมา แล้วก็ต่อสู้กันขึ้น พวกเขานั้นผลัดกันครอบครอง World Stone ใครที่ได้ World Stone ไปก็จะมีสิทธิ์ในการสร้างโลกตามใจปรารถนา มีโลกถูกสร้างขึ้นและถูกทำลายไปมากมาย การรบของพวกเขาเกิดขึ้นไม่จบไม่สิ้น ไม่มีแนวโน้มว่าจะมีจุดจบใดๆเกิดขึ้น จนในที่สุดแล้ว อินเรียสทูตสวรรค์ตนหนึ่ง รู้สึกเบื่อหน่ายกับความขัดแย้งอันเป็นนิรันดร์ สงครามอันไม่มีทางที่จะจบลงได้ เขาได้เริ่มรวบรวมผู้คนที่มีความคิดคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือปีศาจเพื่อหลีกหนีไปจากความขัดแย้งครั้งนี้ โดยผู้ที่เข้าร่วมคนหนึ่งกับอินเรียสนั้นคือลิลิต ธิดาของเมมฟิสโต เธอมีฉายาว่า Daughter of Hatred หรือว่าธิดาแห่งความเกลียดชัง เธอกับอินเรียสนั้นพบรักกัน และพวกเขาก็ได้ก่อการกบฏขึ้น โดยการที่ไปขโมย World Stone มาจากเทนแพนดิโมเนียม และได้ใช้พลังของ World Stone นั้น สร้าง Sanctuary ขึ้นมา อันเป็นสถานที่ที่เหล่าเทวดาและปีศาจที่คิดเหมือนกันกับอินาเรียสและลิลิธไปอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยในครั้งนี้ทั้ง High Heaven แดนสวรรค์และ Burning Hell แดนนรก ไม่ได้รับรู้เลยถึงการกำเนิดและมีอยู่ขึ้นของ Sanctuary พวกเขาอาศัยอยู่ร่วมกันที่ Sanctuary แต่มันก็กลับเกิดเรื่องที่ไม่เคยเกิดมาก่อนขึ้น นั่นก็คือเกิดลูกผสมระหว่างอินาเรียสและลิลิธ ลูกผสมระหว่างเทวดาและปีศาจก่อเกิดเป็นตัวตนที่เรียกขานกันว่าเนฟาเลม เนฟาเลมนั้นมีพลังอำนาจเหนือล้ำกว่าทั้งเทวดาและปีศาจ จนทำให้เหล่าเทวดาและปีศาจที่อาศัยอยู่ที่ Sanctuary เกิดความหวาดกลัว และต้องการจะทำลายเนฟาเลมทิ้ง ขณะเดียวกันนั่นเองลิลิธเองก็รับรู้ว่าเนฟาเลมนั้นคือลูกๆของพวกเธอ และเธอสามารถใช้ประโยชน์จากพลังของเหล่าเนฟาเลมพวกนี้ได้ ลิลิธจึงเกิดความบ้าคลั่ง สังหารเทวดาและปีศาจทั้งหมดที่อยู่ที่ Sanctuary แต่ตัวเธอเองนั้นผูกพันธะร่วมกันกับอินาเรียส อินาเรียสนั้นไม่สามารถที่จะทำร้ายเธอได้ ท้ายที่สุดแล้วอินาเรียสจึงใช้พลังของเขา กักขังลิลิธไว้ในมิติวอยตลอดกาล และตัวของอินาเรียสเองก็ใช้พลังของ Worldstone ค่อยๆทำให้พลังของเหล่าเนฟาเลมนั้นลดลงไปจากรุ่นสู่รุ่น จนในท้ายที่สุดแล้วเหล่าเนฟาเลมนั้นกลายเป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่มีพลังพิเศษอีกต่อไป และก็ไม่เคยรับรู้เลยว่า พลังโดยชาติกำเนิดของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน กาลเวลาได้ผันผ่านไปหลายร้อยหลายพันปี เหล่ามนุษย์ผู้ถูกทำให้พลังของเนฟาเลมลดทอนลงไปนั้น เริ่มก่อร่างสร้างอาณาจักรของพวกเขาเอง อาณาจักรแรกของพวกเขาที่ก่อสร้างขึ้น ถูกเรียกขานกันว่าเคจัน ภายหลังเหล่ามนุษย์ได้มีการขุดค้นพบวัตถุโบราณต่างๆทำให้พวกเขาได้รับรู้ถึงศาสตร์วิทยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือความรู้วิทยาการทางด้านเวทมนต์ พวกเขาเริ่มที่จะเรียนรู้การใช้เวทมนต์ต่างๆขึ้นมา แล้วก็เริ่มเติบโตขึ้นกลายเป็น Mage Clan เหล่าผู้ใช้เวทมนต์ การเรียนรู้เวทมนต์ของพวกเขาเป็นไปอย่างกว้างขวาง จนในที่สุดแล้ว พวกเขาก็ได้ทำให้เกิดปัญหาหนึ่งขึ้น เนื่องจากว่าเหล่า Mage Clan นั้นมีความคิดที่จะอัญเชิญดวงวิญญาณมาสู่พวกเขา เพื่อที่จะได้รับรู้ถึงเรื่องราวการกำเนิดของจักรวาลนี้ และความลับในเรื่องเวทมนต์ต่างๆ แต่มันกลับกลายเป็นว่าเหล่า mage ทั้งหลายนั้น พวกเขาได้อัญเชิญปีศาจมาแทน ซึ่งมันก็ได้ทำให้ทาง Burning Hell รับรู้ถึงการมีอยู่ของ Sanctuary ตัวของเมมฟิสโตเองเมื่อรับรู้การมีอยู่ของ Sanctuary เขาก็ได้ใช้พลังอำนาจของเหล่า Prime Evil ไม่ให้เหล่า Lesser Evil ได้รู้เรื่องราวพวกนี้ และเมมฟิสโตก็ส่งลูเซียน ลูกชายของเขามายัง Sanctuary ลูเซียนนั้นได้เริ่มก่อตั้ง Temple of Triune ศาสนาซึ่งมีความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับ Prime Evil แล้วก็เผยแพร่ศาสนาเหล่านี้ออกไป มีมนุษย์จำนวนมากที่เข้าร่วมกับศาสนานี้ และก็บูชาเหล่า Prime Evil ขณะเดียวกันอินเนเรียสเองก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของ Temple of Trione เขาจึงก่อตั้งอีกศาสนาหนึ่งขึ้นเพื่อต่อต้าน นั่นคือ Cathedral of Light วิหารแห่งแสง ทั้งสองฝ่ายเริ่มรบรากัน แล้วก็เผยแพร่คำสอนเพื่อแย่งชิงให้มนุษย์นั้นมาอยู่ทางฝ่ายของตนเอง เกิดเรื่องราวมากมายขึ้น เป็นการรบกันอย่างลับๆที่เกิดขึ้นที่ Sanctuary ในขณะนั้นเองลิลิตเองก็เล็งเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ Sanctuary นางสามารถที่จะฝ่ามิติวอยมาได้ และนางก็ใช้พลังของนาง ชักจูงชาวนาคนหนึ่งที่ชื่อว่าอูดิเซียน ชาวนาผู้เสียครอบครัวของเขาไป เธอได้ปลดปล่อยพลังของเนฟเรมในตัวของอูดิเซียน ชักนำให้ตัวของอูดิเซียนนั้นทำการทำลาย Temple of Trione และ Cathedral of Light มีผู้คนมากมายติดตามตัวของอูดิเซียนไป แล้วก็เริ่มได้รับพลังของเนฟเลม ในท้ายที่สุดแล้วมันจึงเกิดสงคราม3ฝ่ายขึ้นที่ Sanctuary ตัวของอูดิเซียนเองรวบรวมผู้คนของพวกเขา พวกเขาถูกเรียกขานกันว่าเอดิเรม ในที่สุดแล้วด้วยพลังอันมากมายของอูดิเซียน เขาสามารถที่จะทำลาย Temple of Trione ลงได้ แล้วก็ขับไล่ลูเซียน บุตรแห่งเมมฟิสโตออกไปจาก Sanctuary ซึ่งในตอนนั้นเองสถานการณ์ต่างๆเกินการควบคุมของลิลิต ตัวของอูดิเซียนเองไม่ได้ตกอยู่ในการควบคุมของลิลิตอีกต่อไป และเขาก็ได้ทำให้นางอ่อนแอลง จนท้ายที่สุดแล้วอินเนเรียสสามารถที่จะกักขังลิลิตไว้ที่มิติวอยได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งเอดิเรมและตัวของอูดิเซียนเองก็ได้หันคมหอกคมดาบเข้าไปหาอินเนเรียส จนในที่สุดแล้วอินเนเรียสนั้นพ่ายแพ้ต่อพลังของอูดิเซียน แล้ว Cathedral of Light เองก็ถูกทำลายลงไป แต่จากการที่เขาหันมารบรากับอินเนเรียสในครั้งนี้ มันส่งผลให้ High Heaven รับรู้การมีอยู่ของ Sanctuary ไทเรลได้ญาตราทัพของกองทัพทูตสวรรค์เทวดามายังที่ Sanctuary เพื่อที่จะทำลายเหล่ามนุษย์ที่มีการปลุกพลังของการเป็นเหล่าเนฟเลมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เขาต้องการที่จะทำลายมันลง ขณะนั้นเองกองทัพของ Burning Legion ก็ได้ลุกรานเข้ามาใน Sanctuary เหมือนกัน สงครามเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่อูดิเซียนในตอนนี้ปลดปล่อยพลังของเนฟเรมออกมา เขามีพลังเหนือล้ำกว่าทั้งเทวดาและปีศาจ ตัวของอูดิเซียนเองพบเห็นว่าตัวของเขานั้นทรงพลังขึ้นอย่างมาก แต่ขณะเดียวกันเขาก็เริ่มที่จะสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปทีละน้อยทีละน้อย และเหล่าเอดิเรมผู้ติดตามของเขาก็ได้มีการตื่นขึ้นในพลังของเหล่าเนฟเรมขึ้นมา พลังอันนี้ตื่นขึ้นเร็วมาก จนอูดิเซียนมองว่าการคงอยู่พลังของเหล่าเนฟเรมในตอนนี้มันอาจจะทำลายโลกลงได้ อูดิเซียนจึงใช้การสละตัวเอง เขาขับไล่ทั้งกองทัพเทวดาและปีศาจออกไปจาก Sanctuary อูดิเซียนนั้นต้องการให้มนุษย์คงอยู่ โดยปราศจากการรบกวนและชี้นำของทั้งเทวดาและปีศาจ เขาได้ใช้พลังของเขาตัดขาดพลังของเหล่าเอดิเรมทั้งหลาย ไม่สามารถใช้พลังของเนเฟเรมได้อีกต่อไป โดยใช้พลังของ Soul Stone ในการจัดการ ซึ่งจากการเสียสละครั้งนี้ทำให้อูดิเซียนนั้นเสียชีวิตลงไป ภายหลัง Angelus Council ได้มีการประชุมกันว่าจะทำอย่างไรกับ Sanctuary ดี จะทำลายพวกเขาทิ้ง หรือว่าจะปล่อยให้พวกเขาดำเนินชีวิตต่อไป ท้ายที่สุดแล้วผลโหวตของ Angelus Council โหวตกันว่าต้องการให้เหล่ามนุษย์ที่อยู่ที่ Sanctuary นั้น ดูแลตัวเอง และก็เลือกเส้นทางความเชื่อของเขาเอง ไม่ว่าเขาจะเลือกในความเป็นระเบียบ หรือว่าเลือกในความโกลาหลก็ตาม ข้างฝ่ายของ Burning Hell เองเมมฟิสโตนั้นก็ยื่นข้อเสนอมาว่า Burning Hell นั้นก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับ Sanctuary แต่มีข้อแลกเปลี่ยนว่า พวกเขาต้องส่งตัวอินเนเรียสผู้ที่ก่อเรื่องทั้งหมดขึ้นให้แก่เมมฟิสโต ท้ายที่สุดแล้วตัวของอินเนเรียสถูกส่งตัวให้กับเมมฟิสโต เขาเอาอินเนเรียสนั้นไปกักขังและก็ทรมานใน Burning Hell แดนนรกชั่วนิรันดร์ เป็นอันจบเหตุการณ์การรบราสามฝ่าย ซึ่งมีการเรียกขานกันว่า Sin War หลังจากจบเหตุการณ์ Sin War ขึ้น เหล่ามนุษย์ที่ Sanctuary นั้นก็เริ่มหันเหจิตใจของพวกเขาออกจากศาสนาเดิมที่มันเคยมีอยู่ พวกเขาหันไปหาการศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ แต่เหล่าผู้รู้หลายคนใน Mage Clan ก็ได้ออกกฎว่า ในตอนนี้มนุษย์นั้นควรจะเป็นอิสระทั้งจากเทวดาและปีศาจ มีคำสั่งห้ามไม่ให้เชิญปีศาจมาที่โลกนี้อีกต่อไป เหล่าเวทมนต์ต่างๆ วิทยาการถูกศึกษาความรู้ ผู้คนหันหาเรื่องราวของเวทมนต์มากขึ้น การใช้เวทมนต์นั้นเฟื่องฟู มนุษย์นั้นในตอนนี้เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า Age of Magic ยุคแห่งเวทมนต์ แต่จนแล้วจนรอด แม้ว่าจะไม่ได้มีการข้องเกี่ยวจากเทวดาหรือปีศาจ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว มนุษย์ก็ยังแตกออกเป็นสองฝั่งอยู่ดี ทั้งฝั่งที่เชื่อถือในเรื่องราวของเทวดา และฝั่งที่เชื่อถือในเรื่องราวของแสงสว่าง จนในท้ายที่สุดก็ก่อให้เกิดสงครามที่เรียกว่า Mage Clan War ขึ้น สงครามครั้งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากสองพี่น้องคือโฮราซอน ผู้เชื่อถือในแสงสว่าง และบาทัก ผู้โหดร้ายและเชื่อถือในเรื่องราวของปีศาจ ท้ายที่สุดแล้วโฮราซอนสามารถที่จะสังหารบาทักได้ แล้วก็ทำลายเมืองวิจันเมืองที่นับถือเหล่าปีศาจลง แต่พลังอำนาจของเหล่า Mage Clan นั้น ก็แตกแยกและสูญสลายไปตลอดกาล หลังจากเหตุการณ์ Mage Clan War นั้น มนุษย์ได้เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Age of Faith ยุคแห่งความศรัทธา เป็นอีกครั้งที่มนุษย์หันเหออกจากสิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อ พวกเขาเห็นแล้วว่า Mage Clan War นั้นสร้างความเสียหายขนาดไหน มนุษย์นั้นจึงหันเหความสนใจของเขาออกไปจากเรื่องของเวทมนต์ มีการออกกฎหมายการห้ามใช้เวทมนต์ขึ้น ผู้ที่เป็นพ่อมดหมอผีผู้ที่ใช้เวทมนต์นั้น หากไม่ถูกเนรเทศก็จะถูกสังหาร พวกเขาหลบลี้หนีหายไปจากหน้าของประวัติศาสตร์ ยังคงสืบทอดเรื่องของเวทมนต์กันอย่างลับๆ ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับปีศาจ หรือมีการคิดค้นเวทมนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องพลังธาตุ อันเรียกว่า Elemental Magic ขึ้น ในยุคนี้เองอาคารัตชายผู้หนึ่งได้เห็นนิมิตจากเทพที่ชื่อว่ายาเรียส เขารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของจักรวาล ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น และเรื่องราวเกี่ยวกับพลังของมวลมนุษย์ เขาได้ออกเผยแพร่คำสอนต่างๆ เขาได้ถูกเรียกขานกันว่าผู้เผยแพร่คำสอนแห่งแสงสว่าง ไม่ว่าอัครรัตจะไปที่ไหนเมืองใดก็ตาม เขาก็เริ่มมีผู้ติดตามที่เชื่อถือในคำสอนของเขามากขึ้น แต่ในที่สุดแล้ววันหนึ่ง อัครรัตนั้นก็หายตัวไป แต่เหล่าผู้ที่เชื่อผู้ที่ศรัทธาในแนวคิดของอัครรัตก็ยังสืบทอดแนวคิดนี้ต่อไปเรื่อยๆ ภายหลังมันกลายเป็นศาสนาหนึ่งที่เรียกขานกันว่า Church of Light หรือว่าโบสถ์แห่งแสง แต่จนแล้วจนรอดก็เกิดเรื่องราวที่เกี่ยวกับปีศาจขึ้นอีก ในปีที่ 964 ของยุคแห่งศรัทธา เหล่า Lesser Evil ได้ก่อกบฏต่อเหล่า Prime Evil เนื่องจากว่าเหล่า Lesser Evil นั้นไม่ได้รับรู้เรื่องราวใน Sin War และข้อตกลงที่ Prime Evil มีต่อเหล่าเทวดาเลย พวกเขามองว่า Prime Evil นั้นเกรงกลัวที่จะทำสงครามกับเหล่าเทวดา จึงก่อกบฏขึ้น ในท้ายที่สุดแล้วมันส่งผลให้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นใน Burning Hell แดนนรก ผลของสงครามนั้น Prime Evil ได้พ่ายแพ้ พวกเขาสูญเสียร่างกายไปเหลือแต่วิญญาณ แล้วก็ถูกขับไล่ออกจาก Burning Hell ไปสู่ Sanctuary โดยเหล่า Lesser Evil นั้นเชื่อว่าเหล่า Prime Evil จะถูกกักขังไว้ที่ Sanctuary ไปตลอดกาล โดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่า จริงๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดเป็นความคิดของเหล่า Prime Evil นั่นแหละ แผนการร้ายของพวกมันที่ต้องการจะไปยัง Sanctuary ใช้ประโยชน์จากเหล่ามนุษย์และพลังของเนเฟเรมในการต่อกรกับเหล่าเทวดาก็ได้เริ่มขึ้น ผ่านไป 40 ปีนับจากเกิดเหตุการณ์ Dark Exile ในปีที่ 1004 ไทเรลทูตสวรรค์ก็ได้ลงมายังโลก เขาได้รวบรวมมนุษย์ผู้ทรงพลังอำนาจ ก่อเกิดเป็นองค์กรที่ชื่อว่าโฮลาดริมขึ้น ไทเรลนั้นได้ใช้เหล่าโฮลาดริมไปตามจับตัวเหล่า Prime Evil ทั้ง 3 มา โดยเขาได้มอบ Soul Stone เศษเสี้ยวหนึ่งของ World Stone ให้แก่เหล่าโฮลาดริม เพื่อใช้กักขังวิญญาณของเหล่า Prime Evil เมมฟิสโตนั้นเป็น Prime Evil ตัวแรกที่ถูกจับกลุ่มได้ มันถูกกักขังไว้ใต้วัดแห่งซาคารุม ซึ่งภายหลังที่นี่กลายเป็นเมืองที่ชื่อว่าคูรัส ส่วนเบลนั้นถูกจับกลุ่มได้ในแถบทะเลทรายใกล้ๆกับลาสโกเลน โดยในตอนนั้น Soul Stone เองเริ่มเสื่อมสลายและมีความเสียหายเกิดขึ้น ทาราชาที่เป็นผู้นำของเหล่าโฮโดริม จึงได้ใช้ Soul Stone นั้นปักเข้าไว้กลางอกตัวเอง แล้วก็กักขังวิญญาณของเบลไว้ใน Soul Stone และร่างกายของเขา ส่วน Diablo นั้นเป็น Prime Evil ตัวสุดท้ายที่ถูกจับกุมได้ เหล่าโฮลดริมที่มีผู้นำในตอนนั้นคือจาเรตเคนจับกุมมันได้ และฝังมันเอาไว้ใต้ผืนดิน ใกล้ๆกับแม่น้ำทาวซันเดย์ในคันดูรัส ซึ่งบริเวณนั้นเองก็อยู่ใกล้กับ Horadric Monastery อารามของเหล่าโฮลดริกด้วย พวกเขาฝัง Soul Stone ของ Diablo ลึกลงไปใต้ดิน และก่อสร้างสุสานขนาดใหญ่อันมีหลายชั้นและสลับซับซ้อนไว้เบื้องบน โลกจึงกลับสู่ความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง 6 ปีผ่านไปเมืองทริสแตมก็ได้ถูกก่อสร้างขึ้นรอบๆ Horadric Monastery พวกเขาเริ่มที่จะมีชาวนาต่างๆ เข้ามาอาศัยอยู่รวมกัน ก่อเกิดเป็นภูมิภาคหนึ่งที่มีผู้คนมาอยู่อาศัย ผ่านไปอีก 17 ปี ศาสนาซัคคารุมก็รุ่งเรืองขึ้น เนื่องจากจักรพรรดิทัสราแห่งเคจิสตันนั้น ได้เชื่อในศาสนาแห่งซัคคารุม และก็เริ่มเผยแพร่คำสอนศาสนานี้ออกไป มีประชาชนจำนวนมากมานับถือในศาสนาซัคคารุม Church of Light โบสถ์แห่งแสง กาลเวลาผันผ่านไปโลกนั้นสุขสงบจากทั้งปีศาจและเทวดา อาจจะมีสงครามของพวกเขาเองบ้าง แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ตัดสินใจกันเอง ในท้ายที่สุดแล้วในปี 1080 Horadric Monastery อารามแห่งโฮลดริกที่ทริสแตมก็ถูกละทิ้ง จนถึงปีที่ 1100 ของยุคแห่งศรัทธา เหล่าโฮลดริมนั้นไม่มีภารกิจใดให้กระทำอีก พวกเขาหายไปจากประวัติศาสตร์ กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าและตำนานเท่านั้น กว่า 239 ปีนับตั้งแต่ Diablo ถูกจับกุม โลกก็เข้าสู่ความสงบสุข แต่ในที่สุดแล้วในปี 1258 ภัยร้ายก็ได้ปกคลุมเมืองทริสแตมอีกครั้ง เหตุการณ์ครั้งนี้ถูกเรียกขานกันว่า The Darkening of Tristam อันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Diablo ภาคหนึ่ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น มาติดตามรับชมกันได้เมื่อพบกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ยักษ์ต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยักษ์สาผู้เล่าเรื่องด้วย ใครยังไม่เคยกด Subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่ง จะเป็นพระคุณอย่างสูง ขออำลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ